สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจในวงการฟุตบอลกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาคุยเรื่องลิเวอร์พูลกันหน่อยค่ะ เปิดซีซั่นมานี่ ชนะ 4 เกมรวดเลย 12 แต้มเต็ม แฟนๆ ก็แฮปปี้กันใหญ่
ใช่ครับผลงานคือ perfect start เลยนะ ถ้าดูแค่สกอร์
แต่พอดีเราไปเจอคลิปวิเคราะห์จากช่อง Go 90 มาค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตได้น่าสนใจมากว่า เอ๊ะชัยชนะสวยๆ พวกนี้เนี่ย มันอาจจะซ่อนปัญหาบางอย่างไว้หรือเปล่า โดยเฉพาะเรื่องแท็กติก
ประเด็นนี้น่าคุยมากครับ คือเหมือนว่ารูปเกมจริง ๆ กับผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกันขนาดนั้น หลาย ๆ เกมก็ชนะแบบ หืดจับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เลยอยากจะมาชวนคุยกันวันนี้ล่ะค่ะ ว่าฟอร์มที่เห็นเนี่ยมันแข็งแกร่งจริง หรือว่าเป็นเพราะความสามารถเฉพาะตัวนักเตะ หรือโชคช่วยมากกว่ากัน ซึ่งระยะยาวมันก็น่าคิดนะคะ
เริ่มจากเกมกับบอร์นมัธเลยไหมครับ เกมนั้นนำ 2-0 จากอูโกเอกิติเก้ ดูเหมือนจะคุมได้แล้วนะ
ใช่ค่ะ นึกว่าจะง่ายแล้ว แต่จังหวะเปลี่ยนตัวนี่สิคะ เปลี่ยนฟูลแบ็กพร้อมกัน 2 คนเลย
คือฟิมปงเจ็บอันนั้นเข้าใจได้ครับ แต่การถอดเคอร์เกเซ่ออกมาเนี่ย เสี่ยงมากเลย แล้วส่งโรเบอร์สันที่เพิ่งหายเจ็บลงไปเจอเซมันโยที่กำลังเร็วๆเลยทันทีแบบ
เสี่ยงมากเลยค่ะ แล้วก็เห็นผลเลย พื้นที่ตรงนั้นโดนเจาะเลย แล้วร็อบโบก็ดูจะรับมือเซมันโยลำบากจริง ๆ
ครับ จนเสียประตูที่ 2 ลูกนั้นเซมันโยลากเดี่ยว 50 กว่าเมตรเลยนะ คือมันชัดว่าพอการตัดสินใจพลาดนิดเดียวก็เปิดช่องให้คู่แข่งได้เลย
เกือบไปเหมือนกันนะคะวันนั้น ดีที่เคียซ่ากับซาร่ามายิงท้ายเกมช่วยไว้ได้ไม่งั้นแต้มหลุนแน่ๆ
รูปแบบคล้ายๆกันก็มีให้เห็นอีกในเกมเยือนนิวคาสเซิลอันนั้นสถานการณ์ยิ่งควรจะง่ายกว่าอีกนะ คู่แข่งเหลือ 10 คนตั้งนาน
ใช่ค่ะ มีเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ที่จะใช้ความได้เปรียบตรงนี้
แต่กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลกลับดู ตื้อๆไปเหมือนกัน สร้างโอกาสได้ไม่เยอะเท่าที่ควร คือสล็อตเองก็ดูไม่ได้ปรับแท็กติกอะไรชัดเจนเพื่อจะเจาะทีมที่คนน้อยกว่าเลย
แล้วสุดท้ายเป็นไงคะ
ประตูชัยมานาทีที่ 100 จากดาวรุ่ง 12 ปี ริโอ เอ็นกุโมฮา ซึ่งมันเป็นเรื่องสุดยอดของน้องเขานะครับ แต่ถ้ามองในแง่แท็กติก มันก็เหมือนตอกย้ำว่าทีมต้องพึ่งโมเมนต์มหัศจรรย์ส่วนบุคคลอีกแล้ว ไม่ได้มาจากแผนหรือการแก้เกมที่เหนือกว่าเลย
เกมกับอาร์เซนอลก็เหมือนกันอีกค่ะ การให้โซโบสไลไปยืนแบ็คขวา อาจจะโอเคเรื่องเกมรับความขยัน หรือช่วยหุบเข้ากลาง
ครับ แต่ผลกระทบที่ชัดเลยคือซาลาทางขวา คือหายไปจากเกมเลย โดนคาราฟิโอรีประกบติด
แล้วสล็อตก็ไม่ได้ปรับแก้ตรงนี้เลยนะคะ ไม่เปลี่ยนตำแหน่งไม่เปลี่ยนตัวซาร่าออก มันดูเหมือน ลังเลหรือว่ายังไงดีคะ
อาจจะยังเชื่อมั่นในแผนเดิม หรือยังหาจุดปรับที่ลงตัวไม่เจอมั้งครับ บวกกับปัญหาแดนกลางที่ก็ดูยังไม่นิ่งเหมือนกันนะ
นั่นสิคะ ตัวเลือกเยอะมาก กราเฟนแบ็กส์แม็กอลิสเตอร์ โซโบสไลเวิร์ตส์แต่ใส่ได้แค่ 3 คน
แล้วสุดท้ายก็ต้องเป็นโซโบสไลอีกแล้ว ที่มายิงฟรีคิกสุดสวยปลดล็อกเกม คือกลายเป็นเขาต้องรอใครสักคนทำอะไรพิเศษพิเศษตลอดเลย
พอเชื่อมโยงเรื่องในสนามกับการจัดการทีมก็น่าคิดตามที่คุณว่านะคะ ทุ่มเงินไปเยอะมาก เกือบ 450 ล้านปอนด์เลยนะรอบนี้
ใช่ครับ แต่ดูเหมือนสล็อตจะยังระมัดระวังในการใช้นักเตะใหม่อยู่นะ อย่างเคสอเล็กซานเดอร์ อิซัก ค่าตัว 125 ล้านปอนด์แพงมาก
แต่เกมกับเบอร์ลี่ไม่มีชื่อเลย ทั้งที่ก็ซ้อมได้แล้วนี่คะ
สล็อตบอกว่ายังไม่พร้อมครับ คืออาจจะมองว่าเป็นการค่อยๆ ปรับตัว หรืออาจจะเรียนรู้จากบทเรียนปีก่อนที่อาจจะ rotation น้อยไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่พอระวังมากไป มันก็กลายเป็นว่าขุมกำลังที่มีอยู่ลึกๆ เนี่ย ไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์เต็มที่หรือเปล่าคะ การใช้อิสักหรือเอกิติเก้ก็ดูยังไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ ทั้งที่น่าจะสร้างอะไรได้เยอะกว่านี้
นั่นสิครับ มันเลยทำให้ภาพรวมตอนนี้ดูน่ากังวลนิดๆว่าไอ้ความไม่ค่อยยืดหยุ่นทางแท็กติกเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดอ่อนให้คู่แข่งเริ่มจับทางได้หรือเปล่า
การพึ่งพาแต่โมเมนต์หรือความสามารถเฉพาะตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะยั่งยืนพอไหมสำหรับทีมระดับลุ้นแชมป์ป้องกันแชมป์ด้วย
ครับ สล็อตเองก็คงเจอความท้าทายใหญ่เลยแหละ ในการปรับจูนทีมที่ลงทุนไปเยอะ ความคาดหวังก็สูงปรี๊ดตามไปด้วย
งั้นถ้าสรุปจากมุมมองวิเคราะห์ของ Go 90 ที่เราคุยกันมา ก็คือถึงลิเวอร์พูลจะชนะรวดเก็บแต้มเต็ม แต่มันก็มีสัญญาณที่น่ากังวลซ่อนอยู่เบื้องหลังเหมือนกัน ทั้งเรื่องแท็กติกที่ไม่ค่อยยืดหยุ่น การตัดสินใจในสนามบางครั้งที่ดูแปลกๆ แล้วก็การพึ่งพานักเตะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นหลัก
ใช่ครับ ซึ่งมองในแง่ดี การที่ทีมยังหาทางชนะมาได้เรื่อยๆ ทั้งที่อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเต็มร้อยเนี่ย มันก็อาจจะแปลว่า ถ้าทุกอย่างคลิกเมื่อไหร่ ทีมจะน่ากลัวมากๆก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้ค่ะ
แต่ความไม่ยืดหยุ่นที่เห็นซ้ำๆในหลาย ๆ เกมเนี่ย มันก็เป็นความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้จริง ๆ แหละครับ
นั่นสินะคะ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า การอาศัยความยอดเยี่ยมส่วนบุคคลแบบนี้ กลบปัญหาเชิงแท็กติกไปเรื่อย ๆ เนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอให้ลิเวอร์พูลรักษามาตรฐาน แล้วยืนระยะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตลอดรอดฝั่งจริงหรือเปล่า
ครับ คงเป็นคำถามสำคัญที่ต้องติดตามดูกันยาวๆเลยครับฤดูกาลนี้